จุดเด่นอย่างหนึ่งของตี๋น้อยใครเข้าไปกินแล้วจะได้ ความโรแมนติกของเสียงเพลง ที่ร้านเนี่ย
หรอแพทเห็นบางคนได้น้ำตา
ตรงนี้กำลังจะพูดท่านผู้ชมฮะ ตี๋น้อยจะเปิดเพลงเศร้าอยู่ตลอดเวลาด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบเนี่ยเจอเจ้าของเดี๋ยวจะถามเลยเศร้ากระทั่งด้วยว่าคนอกหักเข้าไปกิน กินไปร้องไห้ไปครับเพราะว่าตัวเองเอาอกหักอยู่แล้วมาฟังเพลงเศร้าอีกอาหารก็อร่อย เศร้าก็เศร้า มันก็ทิ้งเราไป
เพื่อนถ่ายขออนุญาตถ่ายคุณน้าตอนกิน
ใช่ไหมฮะทำไมเปิดเพลงเศร้าเดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปคนที่ไปกินและกินไปร้องไห้ไปนะฮะ
ก็ที่จริง ที่จริงเฟิร์นก็เพิ่งมาทราบนะคะว่าทุกคนคิดว่าเป็นเพลงเศร้าแบบในอินเทอร์เน็ตเห็นไวรัลอะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงที่เราเลือกอ่ะคือเพลงยุค 90 เท่านั้นเองค่ะจาก list ของแกรมมี่เลยค่ะคือเราซื้อลิขสิทธิ์อันนั้นมาแล้วก็เป็นเพลงยุคนั้นหมดเลย
เราไปดูภาพดีกว่าเราไปดูภาพคนที่อกหักและเข้าไปกินอันนี้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะฮะว่ากินไปร้องไห้ไปเพราะเพลงเศร้าไปดูครับ
โอ
นี่ฮะ
้
นี่เกิดขึ้นจริงๆนะฮะเพลงที่เขาได้ยินบังเอิญนะฮะเป็นเพลงขอบใจนะของแพรวธนิตกุล คือ
แค่ฟังชื่อเพลงก็จะร้องไห้แล้ว
ถูกไหม มันแบบดูสิขอบใจนะที่เคยส่ง Facebook คุยกับเรา ตอนที่เรารักกันขอบใจนะ ที่เคยไปไหนกันด้วยกัน จับมือกันไป
คุณน้าหยุด
แต่ตอนนี้ สุกี้มันสุกแล้วอ่ะมันต้องกินแล้วอ่ะแบบ
คุณน้า มีเพลงอะไรอีกคะคุณน้า
<laughs> เยอะมากแต่บังเอิญเพลงนี้
คุณน้า
มันเป็นอย่างเงี้ยทุกที่มันเกิดขึ้นในตี๋น้อยจริงๆด้วยนะ
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราร้องไห้
คือ
คือการที่เราสั่งมาแล้วเรากินไม่หมด เราจะโดนปรับอะเห็นบอกว่า
เราจะรู้ป่ะ
มันมีการ AirDrop อาหารที่สั่ง คือยังไงคะ
อันนี้เฟิร์นเพิ่งทราบจากทางทีมงานเหมือนกันค่ะว่าเหมือน
AirDrop
AirDrop ให้คนจะจ้างคนมาช่วยทานให้หมด
ช่วยกินใช่
ใช่ไหมคะตกใจเหมือนกันไม่เคยได้ยินเลยค่ะไม่ทราบ
เกิดขึ้นในร้านของตัวเองนะฮะคุณเฟิร์นครับ
ไม่ทราบเลยค่ะเคยได้ยินแต่
ใช่
AirDrop แบบว่าจากคนข้างนอกอะบอกว่าให้มันให้กินเร็วๆหน่อยเพราะเขาอยาก เหมือนแบบ <laughs> ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าไม่เคยได้ยินในอันนี้
อ๋อมีการเร่งจากข้างนอก ฮะ
อ่า
ค่ะนี่ตกใจเหมือนกันค่ะ
AirDrop ก็คือการ โพสต์ข้อความในปริมณฑลที่รับได้นะฮะแล้วก็คนที่เปิด YouTube อยู่นะครับแล้วก็บอกไปคนในร้านทั้งหมด เพราะถ้ากินไม่หมดถูกปรับเท่าไหร่นะ
100 บาทต่อคนค่ะ
100 บาทต่อคนถ้าเอามาแล้วกินไม่หมดนะฮะเพราะว่า
อันนี้คือเยอะน้อยแค่ไหนคะ100หรือว่าได้หมด
เราก็คือที่จริงถ้าเหลือไม่มากอะค่ะผักหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยปรับอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ค่อยอยากจะมีอะไรไม่ต้อง
ใช่มีความโหด
อะไรกับลูกค้าแต่ว่ามันบางครั้งคือเนื้อเต็มหม้ออย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้อง
เนื้อ
โอ้
ขออนุญาตลูกค้าปรับจริงๆซึ่งที่จริงเราปรับแบบน้อยมากแล้วก็เราก็มีการคืออันนี้สิ่งที่เราบรีฟกับพนักงานไปนะคะว่าแจ้งลูกค้าก่อนว่าก็คือเหมือนถ้าบางครั้งลูกค้าสั่งมาค่อนข้างเยอะแล้วเราดูว่าเอ้ยลูกค้านั่งแค่2คนอย่างเงี้ยค่ะแล้วลูกค้าสั่งถาดใหญ่
อืม
อืม
มา20ถาด เหมือนเราก็จะบอกว่าเอาไปให้ลูกค้าดูก่อนแล้วก็ถามว่าคุณลูกค้าแน่ใจนะคะ
นี่คือ20 ถาดที่คุณลูกค้าสั่งมันประมาณนี้
<chuckles> ใช่ว่าคุณลูกค้าอันนี้เป็นบุฟเฟต์นะคะลูกค้าสามารถสั่งได้เรื่อยๆ
อืม สั่งได้เรื่อย
เดี๋ยว ลูกค้าต้องการรับกี่ถาดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่
เอาสัก 10 ก่อนไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพยายาม
ๆเออเออ
คือ prevent น่ะป้องกันก่อนที่ลูกค้าใช่ค่ะ
จะได้ไม่ต้องไปปรับ
เออเออ
เพราะว่าถ้าลูกค้ารับไปแล้วมันจะคืนไม่ได้แล้วอะค่ะ
แล้วก็เสียของเสียดายของมัน
ใช่มันเสียดายเพราะเราต้องทิ้งเราไม่สามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้อะค่ะ
ต้องทิ้ง ก็เลยปรับเอาไว้เพื่อไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้น
ใช่ๆ
ทีนี้บางคนเอามากินแล้วแต่อาจจะ ตอน
มันเหลืออยู่อ่ะคือมัน
ตอนหิวอะตามันโต
เอามาแล้วอ่ะ
มันมาแล้วอะก็เลยมีการ AirDrop เฮ้ยกินไม่หมดโดน ปรับแน่กู
คนละ 100
หัวละ100ตายแล้วมากัน4คนโดนไป400แน่นอน AirDrop เลยก็คือพิมพ์เข้าไปแล้วก็ให้คนในร้านเนี่ยบอก
มาช่วย
มาช่วยกินหน่อยหรือ
<chuckles>
อ๋
สุดยอด
บางคนจ้างด้วยใช่ไหมฮะคือถ้ามาช่วยกินน่ะเอาไปเลยจ้าง100แทนที่จะโดนปรับ400
อ
ค่ะ
จ่ายแค่100คุ้มเลย
ค่ะ
และอิ่มด้วย
อะฮะ
แล้วยังอิ่มด้วยแล้วก็ไม่เหลือด้วยมีคนมาช่วยกินมีการ AirDrop แล้วเกิดขึ้นจริงไปดูคลิปเลยครับเชิญครับนี่ครับ AirDrop หาคนช่วยกินแล้วโต๊ะนี้ก็ไม่ไหวแล้วค่ะให้100 บาทมาช่วยกินหน่อยนี่ไงโต๊ะ 7นะ
โต๊ะ 7
เมื่อไปกินตี๋น้อยแล้วกินไม่หมดสิ่งที่พวกกูทำคือ
อ๋อ ใครที่เปิด AirDrop ตอนนั้น
นี่ AirDrop AirDrop ตอนนั้นเลยนี่
อ๋อปกติเราส่งแต่รูปอะเนาะ
สุดยอด
เออ นะ
อ๋อเราไม่พอใจแล้วก็ AirDrop ปั้งเข้าไปอ่ะ
เมื่อฉัน แต่ฉันสู้กับเพราะ <laughs> ตึงเหมือนกันเอาหนังท้องตึง อะไรนะทางนี้ก็ตึงจะจัดค่ะ
อ๋อดีจังเลยอ่ะ
บ่ไหว โต๊ะไหนส่ง AirDrop มาให้พี่ช่วยแต่พี่อยากจะบอกว่าของพี่ก็จะไม่รอดเหมือนกันครับโอ้โห
ของพี่ค่ะ
ใครใจดีช่วย
สุดา ช่วยพี่หน่อยดิ ช่วยพี่หน่อย ช่วยกินหน่อย เออ ช่วยหน่อย
อุ้ยเลือกโต๊ะดีซะด้วย
<laughs> เนาะเนี่ยเขาเรียกจริงๆนะเขากินหมด
แต่ก็ทำเป็นไม่หมด
จำเป็นไม่หมดไปไง
แต่พอให้น้องเขาไปเสร็จก็เรียกน้องเขามาขออีกถาด